เพจดังจับโป๊ะอีกคดีพลิกไปพลิกมาสอบติดครูแต่ชื่อหายคนมาแทนนามสกุลเดียวกับผอ.แถมโรงเรียนก็ลบโพสต์ไปแล้วข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวจากกรณีที่มีครูสาวสอบติดราชการครูที่จังหวัดสระแก้วนะคะด้วยคะแนนอันดับหนึ่งของเอกทำให้เธอนั้นดีใจมากค่ะแต่สุดท้ายโลกก็ถล่มเมื่อจู่ๆชื่อของเธอหายไปซึ่งทางหน่วยงานเขตการศึกษาระบุว่าผลคะแนนของผู้เข้าสอบมีความผิดพลาดทำให้คะแนนของผู้เข้าสอบทุกคนต้องเรียงใหม่อันดับคะแนนมีการเปลี่ยนแปลงขณะเดียวกันนะคะผู้ที่ได้อันดับหนึ่งแทนที่คนเก่าก็ออกมาชี้แจงว่าตัวเองไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอและสอบได้ด้วยฝีมือตัวเองค่ะล่าสุดนะคะวันที่สิบสามกันยายนเพจ เฟซบุ๊ก ดาวแปดแฉกได้มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไม่น่าใช่ความผิดปกติที่คนสอบที่หนึ่งชื่อหายไปแล้วมาแทนที่เป็นคนที่นามสกุลเดียวกับผอ.ซึ่งกำลังจะไปบรรจุที่จังหวัดสระแก้วเหมือนกันนอกจากนี้ยังมีการแคปรูปโพสต์ของโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมจังหวัดนครปฐมเมื่อสองปีที่แล้วมีการจัดงานต้อนรับครูใหม่หน้าเวทีซึ่งนามสกุลของผอ.โรงเรียนตรงกับนามสกุลของครูสอนฟิสิกส์ทำให้คนสงสัยว่าสองคนนี้เป็นอะไรกันทำไมถึงนามสกุลเดียวกันได้ทั้งนี้มีรายงานนะคะว่าทางโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมมีการลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไปแล้วจนชาวเน็ตไม่สามารถไปค้นหาได้อีกจึงทำให้เพจโรงเรียนโดนทัวร์ลงมีคนเข้าไปวิจารณ์ถึงความโปร่งใสไปแล้วค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ